โอเคทุกคนก็กลับสวัสดีชมไปแล้วอยู่กับช่อง Lao Pola นะครับวันนี้จะมาระบายสีเหมือนเดิมครับ เป็นโกคูนะครับ เอา มาครับ ซึ่งอันนี้มันดูเท่มากครับ มาครับ มันดูเยอะมากครับ อ๋อโอเคมา เริ่มจากตานะครับ โอเค ซึ่งเราก็จะระบายไปเรื่อยๆ โอเค โอเค มา ซึ่ง ผมเนี่ยผมก็จะระบายตรงนี้ ซึ่งผมไม่เร่ง speed นะครับ เพราะว่าแอปตัดคลิปมันอันนั้นนะครับทุกคนมันใช้งานไม่ได้ โอเค เหลือสองอัน สามอัน สามอ่าฮะ โอเค ต่อไป โอเค เหลือไม่เยอะนะครับ เกะเอา อ๋อ ตรงนี้ โอเค โอเคทุกคน ซึ่งมันอยู่ตรง เอ่อ ตรงไหน เอ้า มันต้องอยู่ตรงแถวเส้นผมอะครับทุกคน เออ ซึ่งมันอยู่แถวเส้นนั่นแหละ ใช่ไหมครับ อันระบายที่ระบายได้ก่อน โอเค ทีแล้วก็ลงไม่หมดเลย โอเค อ๋อ โอเค อ๋อ ลืมมันเขียนว่า ซึ่งมันเหลือตรงไหนไหม อยู่ตรงไหนอีก เออ มันสิบเอ็ดนี่ไง อ๋อ คิ้ว โอเค ซึ่งถึงตรงอันนี้แล้วครับ ถึงพวกเนื้อแล้วครับ เออ อ๋อ นิดนึง เออ โอเค นี่แล้วครับ เหลือตรงไหนอีก เออ เหลือตรงไหนเนี่ย ตรงไหนเนี่ย อันไหนที่ยังระบายยังหาไม่เจอก็ปล่อยปล่อยไปก่อนนะครับ ตรงไหนอีก ตรงนี้ ตรงไหนอีกเนี่ย ทุกคนผมหาไม่เจอแล้วอะ สิมาเลยละกัน เออ ตรงไหน อยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อนี่ อยู่ตรงไหน ช่างมันสิบหกเลย โอเค ซึ่งนิ้วมืออะไรเสร็จ โอเค เหลือตรงไหนอีก เออ มันเยอะ มัน มันดูยากครับ โอ้ย โคตรเยอะอะ นี่มันดูไม่ได้เลยอะ อ่ะเพิ่งได้แค่ตรงนี้ครับ โอเค ซึ่งไปที่กำไรเลย ฮะ ตรงไหนอีกอะ โอ้ย มันเยอะครับ อ๋อ ตรงนี้ อ๋อ อ๋อ โอเค อ๋อ โอเค อึ๊บ ตรงนี้ อือฮะ อันนี้คือส่วนไหนอ่ะ ยี่สิบเอ็ดมันน่าจะไปแถวตรงไหนอ่ะ อ๋อนี่ ตรงไหนอีกอ่ะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามไปเลย ขี้เกียจหาทุกคนว่ามันยากมาก รูปนี้มันใหญ่ด้วยครับ แล้วมันแบบรายละเอียดเยอะครับ โอเค ซึ่ง จังหวะนี้ ระบายกดไปแบบรัวๆ เป็นอัน โอ้โห ทุกคนรู้ไหมครับ ว่ากว่ามันจะสำเร็จแต่ละอันเนี่ยครับ มันยากมาก เออ อือโอเค ขา ตรงส่วนมันเป็นกางเกงนะครับ นี่ตรงนี้ครับ
เปรตนี่มันสิมาตีเด็กน้อยเด้อ
ตรงไหนอีกเนี่ย
โดยเฉพาะซุมขี้ไห้ ใส่ยากแล้วก็ซุมขี้ดื้อเด้อ
ตรงไหนอีก
ค่ำมามันสิมาลากคอเด้
อ๋อ ตรงนี้ครับ
อ
มีตรงไหนอีกครับ ตรงนี้ ตรงไหนอีก ไม่เห็นนะครับ อ่ะยี่สิบเจ็ดเลยแล้วกันครับ ตรงไหนเนี่ย ยี่สิบเจ็ดมันอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ ก็ว่าอยู่สิบเก้าอยู่ไหน <gasps> มันอยู่ข้างล่างครับ โอเค เริ่มรู้แล้วครับ อ๋อ โอเค ยี่สิบแปด นี่ครับ ยี่สิบแปดนะ อึ๊บ ยังไม่หมด โหสิบสี่อยู่นี่เลย โห ไกลมาก สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบหก สิบสี่ ยี่สิบเก้าเลย <laughs> ขี้เกียจหาครับ มันยากครับ คือแบบกว่าจะหาได้แต่ละอันนะครับ อุ้ยสิบสี่กับสิบ สิบหก โอเค สิบสี่ โอเค สิบสี่อยู่ไหนอีก มันต้องหาแต่ละจุดนะครับ โอเค สิบแปดต่อ โอ้ย สิบแปด เออ โอเค ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด โอเค ยี่สิบแปด อึ๊บ แล้วตรงไหนอีกอะ เออ อยู่ตรงไหนอะ โอเคผมระบายสามสิบเอ็ดเลยแล้วกันนะครับ ระบายสามสิบสี่อะไรอย่างงี้ก่อนนะครับ ว่าระบายสุดท้ายก่อนดีกว่า แล้วพื้นหลังนะครับ ซึ่ง สิบ เอ้ยสี่สิบเจ็ด โอ้โหที่เหลือ โอเค หลังพื้นหลังเสร็จแล้วครับ โอเค สามเจ็ดตรงไหน โอเค สามแปดด้วย โอเค สามเก้า สามเก้าตรงนี้ ตรงนี้ ตรงไหนอีก สามสิบหก อ๋อ นี่ อ๋อฮะ ตรงนี้ ปึ๊บ ตรงไหนมันแปลกๆบ้าง สามสิบสี่ใช่ไหม ปึ๊บ สามสิบสี่ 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 โคตรเยอะเลยครับทุกคน โคตรยาก สามห้าไปก่อน สามสี่ เดี๋ยว อ๋อนี่ไง อึ๊บ โอเคทุกคน ตอนนี้ เยอะมาก ระบายสามห้าดีกว่าครับทุกคน อันไหนที่ยังไม่ได้ระบายผมก็จะหาไปเรื่อยๆนะครับ แต่ไปตอนให้เสร็จเลยแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ ดูนะครับ โอ้โห ใช้เวลานานมากครับ ใช้ทีละอันหรือเปล่า มันไม่ใช่ครับ ดูครับ หืม กว่าจะหาได้แต่ละอันนะครับ บันทึกไว้ เป็นรูปภาพ โอเค ผมจะกดไลค์ไว้แล้วกัน โอเคทุกคน คลิปนี้ก็มีแต่เพียงนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิป